นี้ก็คือได้มาเรียกว่าพาตนเอง ผัน เปลี่ยนจาก อยู่ในสังคม ทางโลกผ่านมาทางธรรมทางเทพ เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าเราควรจะต้องทำตัวอย่างไร เรามาในสถานที่นี้วันนี้เราก็ต้องอยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในกรอบของการทำความดี และเราตั้งมั่นตั้งใจที่เราจะทำพิธีตรงนี้ให้สำเร็จ แม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ความเจริญก้าวหน้านะ อย่าท้อถ้าเจออุปสรรค อย่าถอยหากเจอปัญหาอะไร เราต้องก้าวไปให้ได้ เราต้องสู้อุปสรรคไปให้ได้ แม้เราเจอปัญหาอยู่ตรงหน้า เราต้องใช้สติใช้ปัญญา และใช้คำสอนของครูบาอาจารย์ หรือพ่อแม่ผู้มีคุณหรือคนที่เตือนสติเรา แต่สิ่งหนึ่งที่แม่จะบอกว่า อย่างของแม่ครูเนี่ย เอาคำสอนของมารดาไปใช้ตลอดเวลา หัวใจของเขาเนี่ย มีพระมารดาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะการที่ ทำอะไรทำงานหรือว่าทำสิ่งใด เขาจะยกเอาคำสอนพระมารดามาเป็น เรียกว่าแบบอย่าง และเป็นตัวเตือนสติให้เขาได้เข้าใจในธรรมชาติของการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ทำงาน ครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เอามาสอนตัวเองตลอด ตรงนี้แม่ภูมิใจตรงที่ว่าคำสอนของย่าคำสอนของพระมารดาคำสอนของแม่น่ะ มันเข้าไปในใจของลูกลูกลูก และเอามาเตือนสติทุกคนน่ะ แล้วทำให้คำสอนเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์ และมันช่วยให้ลูกอ่ะดึงจิตตัวเอง ให้สามารถเปลี่ยนแปลงและพลิกผันเป็นคนใหม่ที่ดีได้ ตรงนี้แม่ภูมิใจที่สุดนะสาธุลูก ภูมิใจมากที่คำสอนน่ะมันเข้าไปในหัวใจ แล้วก็เอาไปเกาใจลูกๆ แล้วทำให้ลูกว่าเคลียร์ตัวเองได้ และทำให้มีสติได้ แม้แต่ในหนังสือที่ได้ไป อ่าน แล้วก็เข้าใจในคำสอน และลูกก็จะผ่านวิกฤตทุกอย่างไปได้นะ สาธุ